สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยนะครับมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Triumph Bonneville T หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนี้ครับมาในปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรถใช้มือเดียว เป็นรถบ้านที่แทบไม่ได้ใช้งานครับ เจ้าของเนี่ยซื้อมาจอดซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเลขไมล์คันนี้วิ่งไปเพียง หนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆอยากทราบไหมว่าคันนี้จะสวยแค่ไหน พันกิโลเมตรแท้จริงไหมมาพิสูจน์กันเลยครับมา เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา หนึ่งพันสามร้อยเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับประกับคันเร่งนี่นะครับตัวหนังสือมีเวลานะครับกระปุกน้ำมันเบรกด้านบนใสนะครับเห็นไหมฮะสีไม่มีลอกล่อนเลยเหมือนใหม่นะครับแผงคอบนแผ่นเดิมนะครับไม่มีรอยประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเรือนรางคันนี้มี hot grip นะครับนี่มีอุ่นมือมาให้ด้วยนะครับมือคลัตช์เดิมๆเป็นแบบก้าเหรียญไม่มีคดไม่มีงอ ถังน้ำมันเดิมครับเป็นสีเดิมนะครับเป็นสีเทาด้านนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มครับแต่มีตำหนิบ้างเล็กน้อยด้านข้างนะครับนี่จากการเรียกว่าไม่ได้ใช้งานแบบจอดแล้วก็โดนนู่นนี่นั่นนะฮะต้องบอกอย่างนี้เลยแต่ว่าคันนี้บอกก่อนนะมีลูกค้าจองเข้ามาแล้วด้วยนะครับจองโดยที่ไม่มาดูรถเลยนะครับเพราะว่าเชื่อมั่นในรถจากร้านเราจริงๆมาต่อครับ นี่เบาะนั่งนะครับหนังเดิมครับเป็นสีน้ำตาลนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Triumph แบบนี้นะครับแล้วก็มีนี่ครับเพิ่มที่จับหลังตัวนี้มาให้ด้วย อ่าด้านหน้าครับในส่วนของตัวถ้วยเรือนไมล์นะครับไม่มีรอยล้มรอยแตกร้าวรถคันนี้ไม่เคยล้มครับนี่ฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยใสไม่มีรอยหินรอยแตกรายงานทั้งสิ้นไม่มีเลยครับนี่มียางกันฝุ่นมาให้ด้วย บังโคลนหน้าเดิมครับสีเดิมครับผมนี่ยางหน้าหลังเดิมติดรถครับเป็นยางจาก พี ดี Phantom นะครับเป็นยางเรียกว่าคู่บุญติดรถสำหรับรุ่นนี้มาเลยนะครับแล้วก็ขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับซี่ลวดสวยครับไม่มีสนิมจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยจริงๆเห็นไหมครับไม่เป็นร่องเลยดูใกล้ๆนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาก็ไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์สวยครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เช่นเดียวกันแล้วก็คันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำนะครับนี่เห็นไหมครับหม้อน้ำสวยครับไม่มีบุบไม่มีรั่วซึมนะฮะคอท่อด้านหน้า นะครับคอท่อด้านล่างนะครับแล้วก็นี่ด้านหน้าด้วยอ่าไม่มีรอยบุบรอยกระแทกนะครับเห็นไหมฮะฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวไม่เคยเปิดครีบเครื่องเต็มไม่มีแตกหักนะฮะ แคงเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มก็ล้มแปะเลยนะครับยางพักเท้าเดิมเต็มๆนะครับขาเหยียบเบรกหลังเดิมครับไม่มีคดไม่มีงอครับคันนี้มาพร้อมกับท่อเดิมเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อเดิมคันนี้กัน นะครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งนะฮะ อัตราเร่งนี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์ครับไม่มีสะดุดเลย นี่ครับไม่มีสะดุดเลยครับ โอ้โห สปริงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยบุบรอยแทกด้านข้างครับแล้วก็ โซ่สเตอร์ครับเป็นโซ่สเตอร์ชุดเดิมครับจากศูนย์มาเลยนะครับนี่ขอบล้อด้านหลังนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันแล้วดูยางหลังดินี่พันกิโลเมตรแท้มันต้องเต็มแบบนี้เห็นไหมครับ บันท้ายเดิมสวยไฟท้ายเดิมไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับสำหรับคันนี้ครับ มามาในฝั่งของฝั่งซ้ายกันบ้างคันนี้ครับย่อนี่ฮะในส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นในส่วนของจานเบรกด้านหลังนะครับก็เป็นแค่รอยจริงๆแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะตัวท่อฝั่งซ้ายไม่มีรอยนะครับเห็นไหมฮะ ไม่มีรอยเลยนะครับ พักเท้าฝั่งซ้ายครับนี่เต็มเต็มพันกิโลเมตรแท้ครับคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอยางเต็มเช่นเดียวกันแล้วแข้งเครื่องครับฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยเห็นไหมฮะ ฝาวาล์วนี่ครับเดิมๆไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวครีบเครื่องเต็มไม่มีแตกหักครับคอท่อด้านหน้า สวยเหมือนใหม่ สวยเหมือนใหม่แน่นอนครับไม่มีบุบไม่มีรอยกระแทกด้านข้างด้านด้านหน้าเลยสีไม่มีจืดไม่มีจางนะครับนี่หน้าเครื่องฝั่งซ้าย วินหน้าเครื่องฝั่งซ้ายก่อนหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งๆนะครับใสๆตามสไตล์ทันเดอร์ไบค์พระรามห้าอยู่แล้วนะฮะนี่เห็นไหมครับ อ่ากระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหิน จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นแค่รอยจริงๆนะครับแล้วก็สัมผัสกับด้านขวาเลยแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับเอาเป็นว่าต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าครับจากจังหวัดเชียงรายนะครับที่ โอนจองเข้ามาโดยที่ไม่เห็น ยังไม่ได้ดูคลิปเลยนะฮะแค่เห็นภาพรูปภาพแล้วก็ความเชื่อมั่นนะครับจากทางร้านเราก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากๆนะครับที่ จองเข้ามาโดยที่ไม่ได้เจอรถไม่เห็นรถเลยนะครับไงก็ขอฝากเพื่อนๆทุกท่านด้วยครับสำหรับ Triumph แล้วก็อีกหลายรุ่นในร้านเรานะครับท่านใดที่ต้องการรถบิ๊กไบค์คุณภาพดีเลขไมล์แท้พร้อมกับบริการหลังการขายที่คุณต้องประทับใจมาเลยครับ Thundersuperbike พระรามห้าแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ